สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel วันนี้นะคะ น้ำกำลังขึ้นนะคะทุกคนฝนเพิ่งตกใหม่ด้วยนะคะปลามันจะเพ่นปลามันจะพ่านนะวันนี้เราจะทำการดักข่ายนะคะ หลังจากที่ได้เรานะคะไม่ได้ดักมาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราเลี้ยงปลาไว้ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ ไม่รู้ว่าปลามันจะเยอะหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คนสภาพแม่น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ มองไม่เห็นแล้วอุ้ยดูที่น้ำใสมากนะ เห็นไหมเห็นเป็นแบบว่า ฟ้านะท้องฟ้าเป็นยังไงนะคะ นี่ ลงมาสะท้อนแม่น้ำเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แต่ตอนนี้ เริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ นี่ดูซะก่อนดูวิวท้องฟ้าเป็นไง สวยมาก นะคะ นี่นะคะนี่โอ้โห ดูน้ำนะคะ <laughs> ปลากูแตกตื่นหมดแล้ว
ก็ทันแล้ว ทำไปแล้ว
เนี่ยค่ะตอนนี้ พี่โด่งก็ทำการ
โด่งนะครับผมทำข่ายพันนะครับผม
ทำข่ายพันนะมัด ตรงนั้นมัดไอ้ขวดน้ำไว้ด้วยนะคะ โอ้น้ำแค่นั้นเองนะพี่กด ตอนนี้นะคะมีเสียงตัวประหลาดร้องนะคะทุกคน นี่นะคะเสียงตัวประหลาดงิกงิกงิกอยากลงน้ำนะคะ เอ้ยหลังจากที่เราไม่ได้เอาพี่ซีลงน้ำนานแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพี่ซีเล่นน้ำนะคะน่าจะเป็น คลิปหน้านะคะทุกคน นะคะตอนนี้พี่กดก็กำลังไปดึงไปให้พี่โด่งนะน้ำลึกมากนะคะทุกคนตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เราทำการขุดนะคะ พี่โด่งลองเดินขึ้นไปได้ว่ามันตื้นหรือมันประมาณไหนน้ำอ่ะ นะคะเดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไปนะนี่ทุกคน เริ่มตื้นแล้วเริ่มตื้นแล้ว ตื้นแล้ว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 นั่นไงพี่นุ้ยบอกแล้วว่าน้ำมันตื้นไม่มีใครเชื่อเห็นไหม น่ะบอกแล้วว่าน้ำมันตื้นน้ำมันตื้น ตอนนี้พี่กบก็ทำการขึงนะคะมัดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ ขึ้นฝั่งนะคะเพราะว่าเราทำการไล่ปลาไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพรุ่งนี้เช้านะคะว่า จะได้ปลา หรือว่าจะได้อะไรนะคะทุกคนแต่พี่นุ้ยคิดว่ายังไงก็ได้ปลาสร้อยอยู่แล้วนุ่นพี่โด่งดำให้ดูนะว่าน้ำลึกนะคะ พี่กดลองยืนดิลึกขนาดไหน ฮะพี่กด ยืนแล้วเนี่ยมายืนตรงพี่โด่งเนี่ย นู่นนะพี่โด่งโอ้โหสุดมือ ไปแล้วพี่กดมาแล้ว กระเถิบมาอีกดิกระเถิบมาตรงพี่โด่งดิ <laughs> เฮ้ยแต่พี่กดไม่เป็นไรพี่กดไม่จมหรอกเพราะว่าหน้าพี่กดบานใหญ่อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมคือ น้ำขึ้นนะคะหาดตรงนู้นไม่มีแล้วนะคะทุกคนตอนนี้น้ำขึ้น แล้วก็น่าจะ มิดหัวพี่กดแน่นอนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข่ายของเราที่ดักนะคะได้ปลาหรือเปล่านะคะทุกคน ตอนนี้ไปแล้ว เสื้อเซอร์ไม่มีแล้วนะคะไม่ใส่กันแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ มาดูกัน ตอนนี้ว้ายลื่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงนะคะ นี่นะคะ อะไรพี่โด่งไป แกะทางนู้นแล้ว โว้ยได้ปลาอยู่พี่กด แต่ไม่รู้ว่าจะได้เยอะได้น้อยนะคะทุกคน ตอนนี้พี่โด่งก็ทำการแกะ เพื่อจะทำการปล่อยฮะ
มึงทำอะไรพี่นุ้ย มึงทำอะไร
อะไรวะดักข่าย
ทำไม
ในตัวเนี้ย
โอ้นู่นน่ะนะ
เนี่ยอ่ะปล่อย
โอ้ใจดีเนาะ
ฮะ
ใจดี
กะว่าจะได้เยอะๆจะไปแกงไง
นะ
มันได้ตัวเดียวแกงไม่ได้
มึงมาเอาตังค์ตรงกูไปแกงเนี่ยไปซื้อเนี่ยไป
ตอนนี้เฮ้ยเจออะไรไม่รู้นะครับยังไม่ต้อง เฮ้ย เอาชิบหาย ยัง
เจออะไรไม่รู้
ฮะ
มันคืออะไร
ยังไม่รู้น้ำมันลึกต้องรอให้น้ำลงก่อน
อ๋อเดี๋ยวรอให้น้ำลงนะ
ยัง ก็เดี๋ยวนะครับ มางมตอนน้ำลงนะตอนนี้น้ำขึ้น
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้งมดูขี้เกียจงมนะครับผม
ทำไมน้ำมันลึก
เดี๋ยวผมเปียก
โอ้ย
เดี๋ยวจะรอให้น้ำแห้งๆอันนี้นะครับผมแล้วค่อยลองมาดูกันว่ามันคืออะไร